วันนี้นะคะเมจิก็จะมาสอนทำท่า ในส่วนของ ท่อนกลางและท่อนกลางเขาเรียก abdominizer นะคะซึ่งปกติแล้วคนส่วนใหญ่หรือสาวๆส่วนใหญ่เวลาพูดถึงกล้ามท้องที่ firm ที่ใส่บิกินี่หรือว่าใส่ two piece แล้วดูเซ็กซี่เนี่ยมักจะนึกถึงด้านหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วเรายังมี กล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะซึ่งแถว lower ab คือหรือส่วนที่เป็นใต้สะดือเนี่ยส่วนด้านหลังเนี่ยส่วนนี้มักจะเป็นส่วนที่ทุกคนจะลืมบริหารไปนะคะเพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ sit up หรือว่าทำอะไรก็ตามให้มันมีด้านมีหน้าท้องด้านหน้าที่สวยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราบริหารส่วนด้านหลังเนี่ยให้มัน firm เนี่ยมันก็จะทำให้ เอวของเราดูคอดดู firm ดูเล็กขึ้นแล้วเวลาใส่กางเกงยีนที่รัดๆมันก็จะไม่ห้อยย้อยออกมานะคะแต่ว่าสไตล์เมจิวันนี้ นอกจากจะได้ด้านข้างแล้วเนี่ยเมจิขอผสมผสานในเวลาเดียวกันก็คือขอ squat ไปด้วยนะคะวิธีก็หยิบดัมเบลขึ้นมาหนึ่งอันนะคะก็เริ่มสำหรับสาวๆก็สักสองกิโลก็พออย่าให้หนักเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าหนึ่งกิโลนี่อาจจะเบาเกินไปไม่รู้สึกอะไรยืนกลางขามือออกไปอย่างนี้นะคะแล้วเวลาโยกก็ นะคะแล้วก็ยืนขาตรง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆข้างตรงไหนหนักที่ก็เป่าปาก เวลาเราโยกนี้เราจะรู้สึกหนักนะคะ เวลาสควอตอย่าหลังแอนนะคะ ตรงนี้จะได้กล้ามเนื้อด้านข้าง ทำไปเรื่อยๆนะคะจะรู้สึกตึง ตึงมากเลยตึงด้านข้างเพราะว่าเราจะใช้กล้ามเนื้อด้านข้างในการยกดัมเบล เป่าหายใจเอ่อเป่าลมออกจากปากเป็นการช่วยยกนะคะ ทำได้ แล้วแต่กี่ครั้งก็ได้เมื่อยกี่ครั้งใครอึดกว่าหายใจได้แรงกว่าก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า beginner คนที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยในชีวิตก็เริ่มทำสักสิบวิหรือยี่สิบวิแล้วก็พักสิบวิให้กล้ามเนื้อคลายแล้วก็เริ่มฟิตใหม่นะคะ squat squat ทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้ squat ด้วย เสร็จแล้วก็ พอได้พอเมื่อยแล้วก็ย้ายข้างไปทำข้างขวา จะเริ่มข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยเราจะได้ทั้งแขนด้วยในขณะที่เรายกดัมเบล แล้วก็ได้ทั้งขาด้วยได้ทั้งหน้ากล้ามท้องส่วนข้างด้วยทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร็วมากนะคะ ให้รู้สึกถึงการเกร็งของกล้ามเนื้อการปล่อยของกล้ามเนื้อ ว่ามันเมื่อยตรงไหน ก็ทำตรงนั้นเมื่อยตรงไหนตรงนั้นละค่ะที่ได้ความ firm ถ้าใครออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแปลว่าการออกวันนั้นไม่ได้ผลเลยนะคะไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพคือต้องเหงื่อออกต้องรู้สึก burn แล้วต้องรู้สึกเมื่อยกล้ามเนื้อในส่วนที่เราออกค่ะเอาละค่ะลองทำดูย้ายข้างไปทำอีกข้างหนึ่งเมื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดพักสิบนาทีละย้ายไปทำอีกข้างค่ะ เอาละ ลองทำดูค่ะ ข้างละสองนาที